ต้องกินน้ำได้ อย่างต่ำมื้อละหกขวด ขอบพระคุณเสียโอ๊ตนะครับ พี่น้องสามารถมีคำถามหรือพูดคุยทักทายกันได้นะครับวันนี้บ่ได้คุยกันกับพี่น้องหลายมื้อแล้วนะฮะเทิงเฝ้า ลบไปบ้านมื้อนี้ก็ขึ้นว่าสิไปสารคาม มื้อแรกนี่ล้ำอยู่ห้วยแถลงก็แต่ก็สิกลับอ่า ผมมารถตู้คันเดียวกันกับอาร์ตเนาะก็สิกลับไปฮอดขอนแก่นแล้วผมสิเอารถหน่อยครับไปนอนสารคามแล้วก็ ยามแลงก็สิพีวิทย์ ไปหามอยู่สารคามก็ไป ส่องเบิ่งยายไปนอนเป็นหมู่แม่แตน ทั้งในอาการที่ประคับประคองนะครับ ขันผมกลับไป ก็เป็นหูซืนทุกคนก็มีกำลังใจ ขันผมบ่ไปก็ คือว่าล่ะพี่น้อง เป็นหลัก ของครอบครัว เมื่อคืนนี้อุดรคนหลายครับงานฟรี งานบุญนะครับงานฉลองอุโบสถ ร้อยขอบคุณหลายๆครับ อาการยายสวยเป็นไดแน่ก็ มันต้องบึงเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมงเลยไหมครับ ประเมินบ่ได้เลยเดาทางบ่ถือ แรงเฮ็ดหยัง
ผัดดอกหอมใส่ตับ
อย่าไปเฮ็ดหวานเลยนาย
ครับ
ตับไก่บ่
ตับหมู
ก็เอาตับไก่ใส่ให้
บ่แวะตลาดเทิดไทยไหมอ้ายมัน
ครับผม เดี๋ยวไปเบิกเบิกเบิกน้ำต้อยได้บ่ครับ มีอยู่มือขึ้นได้หลายอยู่ <laughs> น้า ดีครับ น้ำไก่บ้านมาแต่มื้อคืนนี่ดิ <laughs> อีกแล้ว สักหน่อยก็ได้มาเป็นพระเอกตอนตัวนี้ สวัสดีครับผม เรียนอยู่ชั้นไหนล่ะลูกปสอง <laughs> ไปก่อนครับ ชั่วโมงต่อชั่วโมงบอกบ่ถือเลยย้ำเราสิขึ้นมากับเป็นขึ้น อาถ้าใช่ครับรถดิ ทางใดล่ะพีเวทไปรับเงิน
เพิ่นก็ว่าว่าจังได
เป็นยองบ่
เดียวไป
<laughs> เป็นยอง
อันไม่จ่ายเงินบ่เป็นเสียเพิ่นบ่ได้จ้างหมอลำใจดอกเพิ่นว่าเพิ่นจ่ายเงินน่ะ
เออ
จ่ายเงินตั้งแต่หกทุ่มดอกหมอลำ หมอลำถอดไม่อ้าย
เออเออ
เป็นศิลปินนี่ล่ะมันก็ปกติเนาะเขาก็ตีหนึ่งตีสอง
อืม บางหันเป็นเมียน่ะหน่อยมอเตอร์ไซค์กับหลาน แม่นเราอยู่เราอยู่หนองบัวซ้อเด้ เดินทางแล้วนะครับทุกคนขอบพระคุณพี่น้องผู้ติดตามแล้วดีๆวันที่สดใสสำหรับทุกๆคนทำอะไรก็ขอให้ง่ายไปทุกอย่างเลยนะครับผมไปแล้ว